สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยพามาอัปเดตบ้านเดี่ยวนะคะ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการ Perfect Place สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ อยู่เฟส สี่ ค่ะ ขนาดของตัวบ้านนะคะ ขนาดพื้นที่ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ด้านข้าง ด้านหลังรอบบ้านนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ประกอบด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ ในตัวบ้าน ส่วนด้านข้างจะมีห้องแม่บ้านและห้องน้ำแยกออกมาต่างหากให้เรียบร้อยนะคะ จะเป็นสัดเป็นส่วนของการใช้งานได้ดีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อากาศดีนะคะ ร่มรื่นนะคะ เพื่อนบ้านดี บ้านเลขที่ เก้าสิบทับหนึ่งหกสาม ค่ะ อยู่ซอย หนึ่งทับหนึ่ง นะคะ หน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือเฉียงออกนะคะ บ้านก็จะไม่ร้อนมากนะคะ บ้านรีโนเวทพร้อมอยู่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในตัวบ้านค่ะ ส่วนหน้าบ้านนะคะ อ่า เป็นประตูอัตโนมัตินะคะ พามาในชมในตัวบ้านก็มีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งในบางส่วนในการใช้งานนะคะ ติดม่านให้ทั้งหลังเรียบร้อยแล้ว ม่านบังตาแล้วก็ม่านกัน ยู วี นะคะ ส่วนในครัวก็จะเป็นครัว built-in นะคะ ด้วยไม้ค่ะ top ด้วยหินอ่อนด้านบนสีดำนะคะ พร้อมใช้งานเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าบ้านน่าอยู่อบอุ่นนะคะ โทนแสงไฟ warm นะคะ สีมองแล้วสบายตาค่ะ ส่วนบ้านบนในตัวบ้านนะคะ จะประกอบด้วย สาม ห้องนอนนะคะ สอง ห้องน้ำนะคะ ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนอนค่อนข้างใหญ่มากนะคะ ถ้าดูจากในรูปเนี่ย ถ้ามาดูของจริงจะดูว่าใหญ่มากจริงค่ะ ในบ้านก็จะมีทั้งหมดนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ สาม เครื่อง แล้วก็มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ สี่ ตัวค่ะ อันนี้จะเป็นห้องเล็กด้านหน้านะคะ เป็นห้องนอนเด็กๆได้ แล้วก็ทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าห้องด้านหลังเป็นห้องทำงานอยู่แล้ว หรือว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของประกาศขายนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือ สิบล้านห้าแสนบาทนะคะ รวมค่าโอนให้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่านัดชมบ้านจริงก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า แปด ห้า แปด ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ